สวัสดีค่ะ ก็ส้มกลับมาแล้วนะคะ ส้มนะคะ ส้มมะนาวเรียกอะไรก็ได้ค่ะ เรียกไปเถอะ <laughs> ก็อยากจะบอกว่าเราเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะ ลืมบอกทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะ ชื่อช่องตอนนี้ชื่อว่า ส้มทำไทยนะคะ ส้มที่แปลว่า ชื่อเรา บางคนก็ถามว่าอ้าวทำไมชื่อส้มไหนบอกชื่อมะนาว <laughs> ชื่อสองชื่อนะคะ แล้วก็ทำก็คือแบบธรรมชาติ ไม่ใช่ทอทหารสระอำนะ เป็นทอธงรอเรือสองตัวแล้วก็มอมานะคะ ธรรมชาติ แล้วก็ไทยก็คือประเทศไทยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงรายนะคะ เรามาเที่ยววันเกิด วันนี้วันเกิดเขานะ 27 กุมภานะคะ เขาก็เดินทางมาจากกรุงเทพแต่เมื่อคืนมาที่เชียงรายนะคะ ก็วันนี้ก็เลยตั้งใจจะไปเที่ยวดอยนะคะ ซึ่งเป็นดอยที่เราแบบไม่รู้จักไม่เคยได้ยินเลย แต่เราอยากไปเพราะว่าเราอยากไปที่ที่เราไม่เคยไป <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็มาคนเดียว แล้วก็จะแวนไปคนเดียว เช่ามอเตอร์ไซค์มาเรียบร้อย ตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้ว จะเช็คเอาท์แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นเขาไปพักที่นั่นคืนเดียวนะคะ ที่โฮมสเตย์นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะกลับมาในตัวเมือง อยู่ที่นี่ 4 วัน 3 คืน แต่เราจะถ่ายแค่บนดอยอย่างเดียวนะทุกคน เราจะไม่ถ่ายในเมืองนะ โอเคค่ะทุกคน พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปดอยแม่มอน เคยได้ยินปะ เห็นว่ามันขึ้นว่า 55 นาทีนะคะ จาก location ที่พี่เขาส่งมานะคะ พี่ที่โฮมสเตย์ อันนี้เป็นรถคู่ใจนะคะ <laughs>
ตอนนี้อยู่แยกสวนดอก แล้วก็หิวข้าวก็เลยว่าจะแวะกินกะเพราถาด 59 บาท กะเพราหมูไข่ดาว
อ๋อ อันนี้คืออ่างเก็บน้ำที่อะไรนะ แม่อะไรแม่ซ่าน อ่างเก็บน้ำตรงนี้ที่มันจะแบบน้ำมันจะท่วมถนนตลอดเวลา แต่ดีวันที่เรามาน้ำแห้ง <laughs> พอเลยอ่างเก็บน้ำมานิดเดียวนะคะ มันก็จะมีทางตรงกับทางแยกอย่างเงี้ย ทางตรงไปดอยช้างแน่เลย แล้วก็ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะเป็นดอยแม่มอนนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูมันจะถูกไหม เราคิดว่าใช่นะ เพราะว่ามันมีคำว่าแม่มอนหลายอันมากเลย เนี่ยแม่มอนเวลเล่ โรงเรียนแม่มอน โอเค เราไปทางนี้แหละค่ะ
ผ่านมาเจอจุดกางเต็นท์ ติดลำธาร ดูดีก็เลยลองแวะมา ตอนนี้เรามาถึงจุดที่พี่เขาจะมารับเรานะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ที่ที่เราจะพักนะ <laughs> เขาจะเปิดห้องให้เราดูเพราะว่า เราอยากเห็น มันดูสวยดี Oh my god สวยมาก อันนี้ชูเบแคมปิ้งนะคะ เราชอบตรงไหนรู้ไหม เขามีขาตั้งกล้องให้ยืมจ้า โคตรเท่ นี่ อันนี้เป็นห้องแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนกันนะคะ นี่ ไม่ใช่แค่ขาตั้งกล้องอันเดียวนะคะ อันนี้ก็มี <laughs> เหมาะกับคนที่แบบมาทำคอนเทนต์เนี่ยนะ นี่ ข้างนอกที่นั่งเล่น เป็นไง ถ้าเรารู้จากที่นี่เราคงพักที่นี่นะ <laughs> แต่ว่าที่ที่เราจะไปวันนี้มันก็ดีเหมือนกัน ก็ดีไม่แพ้กัน แต่มันแค่มันไม่ได้แบบ หรูหราหมาเห่า อ่าง บรรยากาศ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนให้ร่วมกันรณรงค์ลดเผาพื้นที่โล่งเพื่อให้อากาศของจังหวัดเชียงรายสดใสในปีที่ผ่านมา
โอเค ตอนนี้เราจะ ไปที่พักนะคะ ถ้ารถธรรมดาไปไม่ได้เหรอคะ
15 กุมภาพันธ์ ถึง 15 เมษายน
อ่าธรรมดายากนิดหนึ่งไปได้ครับรถเก๋งไปได้อยู่
2566 ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ร่วมใจลดเผาใน
อ๋อ
แต่ว่าต้องเป็นเจ้าถิ่นนิดนึง
ที่โล่ง เพื่อลมหายใจของชาว
อ๋อ ประมาณกี่กิโลคะ
จากนี้ไปอยู่ที่3 กิโลได้2 ถึง 3 กิโล
โอเคค่ะ
ครับ
โอ้ยหนูชอบดอกสีเหลืองๆสวย
สมัครเป็นทหารประจำการที่11ออนไลน์สมัครได้ตลอด
อันนี้ต้องเสียงหน่อยลูก
เด็กน้อยอยู่ข้างหลัง แต่เอ ดอกกาแฟ สีขาวๆสวยมาก
ใช่
ไม่เคยเห็นดอกกาแฟเลย เคยเห็นแต่เม็ดมันอะ
ไม่ดีครับ
บ้านน้อยลีซูผัก ถึงแล้ว อันนี้คือหลังที่หนูอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ หลังใหญ่ๆเลย
หลังใหญ่ๆอยู่ได้ประมาณ 6-7 คน
ใช่ใช่
แต่วันนี้ฉันอยู่คนเดียวจ้ะ โอ้ โฮมสเตย์ ลื่น โอ้ย โฮมสเตย์ วู้ วิวดีมาก
ใช่ ข้างบนกับข้างล่าง
Feel แบบห้วยกุบกับเลย ไปดูห้องกันไหม นอนคนเดียวก็ไม่ต้องอะไรมากนะจ๊ะ ก็อย่างนี้ มีมุ้งด้วย
โฮมสเตย์นี้ชื่อว่าบ้านน้อยลีซูผักโฮมสเตย์นะคะ อยู่บนดอยแม่มอญนะคะ
ถ้ามีอะไรขาดเหลือผมอยู่นี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ้ายข้าวเย็นมาแล้ว ตื่นพอดีนะคะ ตื่นนอนพอดี เป็นอาหารพื้นเมืองของเขานั่นแหละ แกงอันนี้กินไม่เป็นอ่ะ มันขมๆ หมูอร่อยอยู่ คนที่นี่เขาเป็นคน ลีซูนะคะ หมู่บ้านนี้มี ลีซูกับ อาค่ะ เหมือนมันเป็น อะไร มันฝรั่ง กินไม่ค่อยเป็น กินแต่หมูแล้วกัน อันนี้ยิ่งไม่รู้คืออะไร กินไม่เป็น ดีนะมีไข่เจียว กินไข่เจียวแล้ว เสียงมอไซค์ ใครเปิดเพลงดังไปถึงนี่เลย มีรีโมทโซลาร์เซลล์ <laughs> จะเปิดไฟ บรรยากาศยามค่ำคืน อันนี้คือให้ฟังว่า มันเงียบขนาดไหน มันมีแค่เสียงเพลงจากข้างล่าง แล้วก็พี่ที่พัก เขาดูแลเรา แต่เขาจะไม่ได้พักในโซนของเรา เขาจะอยู่ข้างนอก ใกล้ๆเรานะคะ คืนนี้ตั้งใจว่าจะไม่อาบน้ำ <laughs> จริงๆเขามีน้ำอุ่นอะไรให้ด้วย แต่ไม่เอาไม่เป็นไรคืนเดียว อ๋อ เราโชคดีก็คือเราใช้ True Move แล้วสัญญาณมันถึง ก็เลยเล่นเน็ตได้ก็จะไม่เหงาหน่อย แต่ว่าไม่มีที่ชาร์จแบตนะคะ เอา power bank มาด้วย นั่นแหละ เดี๋ยวเราก็ จะนั่งเล่นสักพักหนึ่งแล้วก็จะเข้าไปนอนแล้วนะคะทุกคน Happy birthday to me นะคะ ตอนนี้ 29 ปี แล้ว ทริปนี้ก็วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ โอเค เจอกันตอนเช้า สวัสดีตอนเช้ากับ ส้มคนเดิมที่ไม่อาบน้ำนะคะ แต่ว่าหน้าสวย ตรงนี้คือที่ที่เราแปรงฟันนะ เราไม่ได้อาบน้ำ ห้องน้ำเดี๋ยวเมื่อวานเราไม่ได้เอาห้องน้ำให้ดูนี่ป่ะ มันจะมีห้องน้ำในห้องเรา แล้วก็ห้องน้ำข้างนอก ในห้องก็คือใช้ฉี่เฉยๆ แล้วข้างนอกใช้อาบน้ำ โอเค แต่ฉันไม่อาบจ้า ตอนนี้ก็ ดูพระอาทิตย์ขึ้นเสร็จแล้ว มันก็เห็นแบบหมอกเยอะ มันคือหมอกหรือควันนะขาวๆ นั่นแหละ <laughs> บังภูเขาไปหมดนะคะ เดี๋ยวรอกินข้าวเช้า สวย สีท้องฟ้าสวยมากอะ เธอดู ขาตั้งกล้องเรา แจ๊ะเอ๋ตอนเช้ามีกาแฟดริป
แต่ดิ ก็อยู่นี่ครับ
วนๆอย่างนี้เนาะ
ประมาณนั้นได้ใช่
เอาเยอะไหมอะ
ลืม <laughs> ไปมานี่
หนูก็
ครับ ต่อไปครับผมนี่
หนูบอกแล้วว่าหนูทำไม่เป็น
โอเค
อ๋อ
ถูกละเอาใหม่ไหม
<laughs> หามาก
เหมือนลวกชาเรากินตัวข้างล่างเนี่ยครับ
อืม เค็มมาก ไม่ ขอบคุณค่ะ
ครับ
อือหือควันขึ้นเลย อร่อย แดดแรงเริ่มจะลืมตาไม่ขึ้นแล้ว ทำไงวะ ไข่ต้ม โอเคค่ะสำหรับทริปดอยแม่มอนนะคะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับไปที่ตัวเมืองเชียงราย นะคะแล้วเราก็จะไป พักสักคืนหนึ่งแล้วก็กลับกรุงเทพนะคะทุกคน <laughs> ทริปนี้ก็สนุกดีนะเที่ยวคนเดียวมันก็ไม่ได้รู้สึกเหงาอะไรอะเหมือนเราชินแล้ว <laughs> แล้วมันก็ไม่ได้น่ากลัวด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจะไปไหนก็ติดตามได้นะคะบ๊ายบาย Happy birthday to me.